จังหวะชีวิตของเบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ศิลปินที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี คนไทยก็พร้อมใจเรียกกันว่าพี่ The Moment รายการที่ถอดจังหวะชีวิตผู้คนบนโลกเพื่อเรียนรู้และประยุกต์นำไปสู่ก้าวใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น
ขอสวัสดีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีพวกเราทุกคนที่นี่นะครับ
พี่เบิร์ดเกิดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2501 ที่สลัมย่านบางแค เขาเป็นลูกคนที่ 9 ในบรรดาพี่น้อง 10 คนของเจมส์แม็กอินไต แพทย์ทหารลูกครึ่งสกอตมอญและอุดมแม็กอินไต ด้วยความยากจนพี่เบิร์ดต้องทำงานหลายอย่างเพื่อจุนเจือครอบครัวค่ะ ทั้งพับถุง ขายเรียงเบอร์ เก็บกระป๋องนมขายและเย็บงอบ อีกอาชีพคือการสอนภาษาอังกฤษให้เด็กในสลัม รายได้แล้วแต่คนบริจาคเลยค่ะ บ้างก็ 5 บาท บ้างก็ 10 บาท แต่ความลำบากไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความชื่นชอบการร้องเพลงของพี่เบิร์ดเลยค่ะ
ไหนขอดูมือทุกคนจ้ะ
พี่เบิร์ดซ้อมร้องเพลงกับพี่น้องที่ร่วมกันเล่นดนตรีโดยใช้ชื่อวงว่ามองดูเลียน และเข้าร่วมการประกวดร้องเพลงตามงานวัด ตอนเรียนที่วิทยาลัยพณิชยการธนบุรี พี่เบิร์ดก็เป็นนักร้องอยู่ในชมรมดนตรีสากลค่ะ นักร้องรุ่นน้องในชมรมที่โด่งดังอีกคนคือพี่ทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่ง เมื่อเรียนจบปวส.สาขาการจัดการ พี่เบิร์ดเข้าทำงานที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาท่าพระ ชีวิตตอนนี้ดูเหมือนว่าจะห่างไกลจากวงการบันเทิง แต่ความจริงแล้วเขาเข้าใกล้วงการบันเทิงมากขึ้นไปอีก ด้วยการรับงานถ่ายแบบและงานโฆษณา แต่งานเสริมที่เปลี่ยนจังหวะชีวิตของพี่เบิร์ดจริงๆ คืองานกลางคืนค่ะ พี่เบิร์ดรับจ็อบเป็นพนักงานเปิดประตูให้กับดิสโกเทคที่ชื่อว่าฟลามิงโกในโรงแรมแอมบาสเดอร์ ที่นี่เองที่ทำให้พี่เบิร์ดได้พบกับผู้จัดละครชื่อดังอย่างพี่ไก่วรายุทธมิลินทจินดา
ฟังให้ดีนะ แฟนโบนะ
พี่ไก่เป็นผู้เปิดประตูต้อนรับพี่เบิร์ดเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการให้พี่เบิร์ดแสดงละครเรื่องน้ำตาลไหม้ในปี 2526 ผลงานชิ้นนี้ทำให้พี่เบิร์ดกลายเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงหน้าใหม่ และเริ่มมีผลงานอื่นๆตามมา แล้วก็เป็นพี่ไก่อีกที่แนะนำให้พี่เบิร์ดไปประกวดร้องเพลงที่เวทีสยามกลการเมื่อปี 2527
ตัวของเราเป็นใคร กันแน่
พี่เบิร์ดคว้ารางวัลจากเวทีนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ได้พบกับพี่เต๋อเรวัตพุทธินันท์นำไปสู่การออกอัลบั้มแรกในปี 2529 หาดทรายสายลมสองเรา ในช่วง 2 ปีที่รออัลบั้มเสร็จ พี่เบิร์ดยังคงมีผลงานการแสดงต่อเนื่อง โดยรับบทพระเอกหนังครั้งแรกในเรื่องด้วยรักคือรัก คู่กับพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจ เฉพาะปี 2528 พี่เบิร์ดมีงานละครถึง 7 เรื่อง และปี 2529 ที่อัลบั้มวางแผง พี่เบิร์ดยังรับละครอีก 2 เรื่อง และภาพยนตร์อีก 2 เรื่อง แม้ผลงานละครจะถูกอกถูกใจคนดู แต่พี่เบิร์ดก็เลือกเปลี่ยนจังหวะชีวิตของตัวเอง ด้วยการก้าวจากการเป็นดารามาเป็นศิลปินเต็มตัว เหตุนี้ทำให้งานละครและภาพยนตร์ของพี่เบิร์ดลดลงอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงอีกบทบาทที่ต้องยกเลิกไป คือพิธีกรรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ตคู่กับพี่ตั๊กมยุรา
ว่าสาเหตุที่เบิร์ตหยุดการเป็นพิธีกรเจ็ดสีครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนั้นก็เพราะว่า เบิร์ตเองต้องเลือกเบิร์ตก็เลยเลือกตอนนี้เลือกเป็นนักร้องเพราะฉะนั้น
ทำให้ในปี 2530 พี่เบิร์ดมีพลังมากพอที่จะทำเพลง
ชีวิตการเป็นนักร้องของเบิร์ต
2 อัลบั้มติดต่อกัน นั่นคือสบายสบายและรับขวัญวันใหม่ ปีเดียวกันพี่เบิร์ดยังเจียดเวลามารับงานภาพยนตร์เรื่องหลังคาแดงที่สร้างชื่อให้อย่างมาก ตามด้วยการออกอัลบั้มสคสในปี 2531 พักหายใจหายคอได้ไม่นานพี่เบิร์ดก็ออกอัลบั้มบูมเมอแรงในปี 2533 ซึ่งประสบความสำเร็จถล่มทลายด้วยยอดขายเกิน 2 ล้านตลับ ส่วนผลงานละครในปีนั้นอย่างคู่กรรมที่พี่เบิร์ดรับบทเป็นโกโบริ ก็ขึ้นแท่นละครเรตติ้งสูงสุดอันดับหนึ่งของเมืองไทยตลอดกาล กวาดเรตติ้งไปมากถึง 40 แกรมมี่ตอกย้ำความแรงของพี่เบิร์ดต่อในปี 2534 ด้วยอัลบั้มพริกขี้หนูที่มียอดขายเกือบ 4 ล้านตลับ ทำสถิติยอดขายสูงที่สุดในยุค 90 หลังจากนั้นพี่เบิร์ดก็ห่างหายไปจากการออกอัลบั้มนานถึง 3 ปี ก่อนจะปล่อยอัลบั้มทอทงออกมาในปี 2537 แม้ยอดขายจะลดลงจากพริกขี้หนู แต่ชื่อของพี่เบิร์ดก็ติดลมบนของวงการบันเทิงไทย และได้รับการตอกย้ำจากการรับบทเจ้าซันในละครเรื่องวันนี้ที่รอคอย
เจ้าเอาไปให้เสด็จพี่ของข้านะ
แม้ผลงานการแสดงในช่วงหลังจะลดน้อยลง แต่ผลงานเพลงแนว R&B ที่ฟังสบายเข้าถึงง่าย เนื้อร้องกินใจ ดูเหมือนจะแจ้งเกิดให้กับพี่เบิร์ดอีกครั้ง
อยากโดนเป็นเจ้าของ
ส่วนเพลงเร็วก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ช่วยขับเน้นความเป็นซูเปอร์สตาร์ขาแดนของพี่เบิร์ดให้ชัดขึ้นอีก ในบทความชื่อเบิร์ดธงชัย จากหนุ่มแบงค์พนักงานต้อนรับสู่ศิลปินแห่งชาติเบอร์หนึ่งในใจตลอดกาลของคุณจักริดศิริริน มีการวิเคราะห์ความสำเร็จของพี่เบิร์ดโดยระบุว่า พี่เบิร์ดไม่ได้เป็นเพียงนักร้องหรือนัก entertain แต่ยังเป็น marketing man ด้วย กล่าวโดยรวมคือแม้พี่เบิร์ดจะไม่ใช่ศิลปินในความหมายของผู้สร้างผลงานได้ด้วยตนเอง แต่เขามีสัมผัสทางการตลาดที่ยอดเยี่ยม หลังจากลงมติเลือกเพลง เขาก็จับอารมณ์เพลงนั้นได้อยู่หมัด ความเป็น Marketing Man นี่เองเป็นสิ่งที่หาได้ยากในวงการเพลงไทยสากล และคงไม่มีหลักสูตรการตลาดในสถาบันไหน ใช้หลักวิชาการเหมือนที่พี่เบิร์ดใช้อยู่ โดยเฉพาะการทำการบ้านทางการตลาดอย่างหนัก คิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ วางยุทธศาสตร์ และกลยุทธ์ทางการตลาดทั้งรุกและรับ ผ่านการทำงานของทีมการตลาดมืออาชีพ การสร้างสรรค์ผลงานเพลง 18 อัลบั้มในรอบ 37 ปี ไม่รวมผลงานเพลงพิเศษและคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดทำให้พี่เบิร์ดกลายเป็นซูเปอร์สตาร์หมายเลขหนึ่งตลอดกาล สถานะนี้ได้รับการยืนยันอีกครั้งเมื่อกระทรวงวัฒนธรรมประกาศให้พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตย์เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี 2565 สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้อง หลังทราบข่าวพี่เบิร์ดกล่าวขอบคุณแฟนเพลงว่ารางวัลนี้ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นได้เพราะแฟนเพลงที่สนับสนุนผลงานของพี่เบิร์ดมาตลอด นี่คือจังหวะชีวิตของพี่เบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ อดีตหนุ่มแบงค์และพนักงานต้อนรับผู้รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ และได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ นักร้องเบอร์หนึ่งในใจคนไทยตลอดกาล พบกับ The Moment ได้ใหม่ในทุกแพลตฟอร์มของ The People สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ว่าเจอเธอที่ไหนถึงยาว